สวัสดีค่ะพบกับเจเจทีมพีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมที่เจกับพ่อชอบทำกัน กิจกรรมอะไรใครอยากรู้ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงสนามยิงปืนแล้ว อืมข้างหลังเรา
เอาเลย ดี ไอ้ไดแห้งเราต้องใช้รูปไดป่ะหรือไม่ต้องใช้
แล้วแต่
เราไม่ใช้เราไม่ไดเยอะ
แล้วแต่
ถึงสักสิบ
ไม่บังคับแล้วแต่ แล้วแต่จะทำอะไรทำเลยจะใส่ไม่ใส่แล้วแต่อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่กี่นัดล่ะ
สิบนัด
ฮะ
สิบนัดค่ะ
ไม่อยู่กี่นัด
ไม่อยู่ ไม่เมื่อกี้หนูใส่ไปสิบนัดใช่ไหม
เออแล้วอยู่ในดำกี่นัดอ่ะ
อยู่ในวงดำใช่ไหม
ไม่อยู่เลย
อยู่ในวงดำหนึ่งสองสามสี่ห้านัดค่ะ ห้านัด ใกล้สุดได้แค่ แปด เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องใกล้ก็จะมีเสียง
Seeing eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like we did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it,
จำได้ว่าจังหวะ เมื่อกี้แตะเดินตรงนะ
change it.
แต่ก็หยุดพ้นศูนย์นะเพิ่มแรงอย่างเดียวอย่ากระแทกรถ
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that you alone. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
จ้าอย่าง
We're doing wrong, wrong, wrong,
ไปไปอย่าง
but we'll change it,
บอกไหม
change it.
ยิงแม่งสนุกจะตายไป
I would like to tell you my inner mystery. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me
เดิมไป
feel
ไม่ใช่สนุกจะตายไปมันท้าทาย
alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
เรายิงยิงเป็นแล้วไม่กล้ายิงใครหรอกยิงแล้วโดน
We're doing wrong, wrong, wrong,
ใช่ปะ อะไรหนีไปเลยจบยุ่งกับมัน
but I'll fix it,
ไม่ยิงให้มันตกนะถอยไป เลยหนีแม่งอย่างเดียว
fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
ไปยิงมันเอาไม้ตีกระบาลแม่งดีกว่า
We're doing wrong, wrong, wrong,
คดีไม่เหนื่อยคดีไม่ เยอะถูกป่ะเออ
but I'll try and to change it.
ทำร่างกาย พยายามข้ามคนละเรื่องเลยนะอากาศอากาศ อากาศก็หยิบไม้ตีกระบาลแม่งเลย
I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
ก็เป็นปืนก๊อกสิบเจ็ด เก้าคูณสิบเก้า กระสุนเก้ามม ยิงไปทั้งหมดหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องก็มีห้าสิบนัดเหมือนเดิมปกติคล้ายๆ เรียบร้อยเฮ้ยเราลืมถ่ายกระสุนให้ดูตอนรอบแรกเลย เป็นกระสุน
กระสุนลูกซ้อมหัวซ้อม
กระสุนอะไรนะ
หัวซ้อมลูกซ้อม
กระสุนหัวซ้อมนะคะกระสุนซ้อม
หัวตะกั่ว
ไม่มีหัวใช่ปะ
หัวตะกั่วครับ
เป็นลูกตะกั่ว โอเคเดี๋ยวเสร็จเราไปดูเป้ากันเลยอันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยเพิ่งยิงมา ไปดูเป้า
เอาอีกป่ะ เอาอีกไหม
เดี๋ยวพอก่อนพอหนู พอพอกัน
อย่างนี้เนี่ย
อันนี้เป็นเป้าแรกที่เรายิงยิงแบบมาเลยยังไม่ทันได้โดนสอน เข้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองนัด
สิบสองนัดค่ะที่เข้า เรายิงไปทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หนึ่งมีออกหนึ่งลูก ในวงสิบสองนัดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง เห็นปะ เข้าจุดศูนย์กลางแค่ลูกเดียว ไปต่อกันใบที่สอง ใบนี้เราเรา ถูกสอนมาแล้ว ถูกสอนมานิดนึงก็พลาดไปที่ สามลูกอันนี้ออกเลยลูกหนึ่ง พลาดไปสามลูกแต่เข้าตรงนี้ประมาณสี่ลูกค่ะ ตรงนี้อันนี้ก็เก็บเต็มอัน ถือว่าโอเคอยู่ โอเคค่ะตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คเป้าให้ดูใหม่กัน อันนี้ อันนี้นะคะอันนี้เป็นเป้าแรกที่เรายังไม่ได้ถูกครูฝึกสอน อืมอันนี้เป็นเป้าแรกนะคะ จะให้ดูว่าพลาดตรงจุดไหนบ้างใช่พลาดตรงหนึ่งจุดตรงนี้ ก็คือไม่เข้าเลย แล้วก็มาตอนด้วยที่สี่ อันนี้ก็คืออันที่ครูฝึกยังไม่ได้สอนนะคะเราไปถึงแล้วก็จับยิงแต่ว่าเรามีพื้นฐานในการยิงอยู่แล้วด้วยแต่ว่าที่มันพลาดมันพลาดออกไปนอกวงสีดำอยู่เพราะว่าเราไม่ชินกับ ปืนของเขาปืนในสนามของเขานะคะปืนในสนามของเขาเป็นกล็อกเจ็ดค่ะ กล็อกรุ่นเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแผ่นที่สองของเรา เรายิงสองแผ่น นี่ อันนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราเริ่มเราเริ่มชิน เริ่มเริ่มชินกับปืนของทางสนามแล้ว เราก็จับทางถูก โอเค จะมาชี้แจงเรื่องค่าใช้จ่ายในการไปนะคะ ก็ใครที่มีปืนอยู่แล้วนะคะ สามารถนำไปได้เลยไม่เสียค่าเช่าปืนนะคะ แต่ว่าอันนี้สนามที่เราไปยิงก็คือชื่อว่าสนามยิงปืนปากน้ำนะคะ เราไปยิงครั้งแรกกับสนามนี้แล้วก็เลยแบบไปลองปืนของเขาก่อน เราไม่ได้เอาปืนของเราไปก็ไปลองเขาใช่ไหมคะ เสียค่าเช่าปืนห้าร้อยบาทต่อหนึ่งกระบอกนะคะ แล้วก็เสียค่าเอ่อกระสุน อันนี้ค่ากระสุนแปดร้อยบาทหนึ่งกล่องนะคะเก้ามม มันก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับตามขนาดกระสุนนะคะ ไปเรื่อยๆอืมแล้วก็ค่าแผ่นเป้านะคะ รู้สึกประมาณแผ่นละ สิบถึงยี่สิบ บาทนะคะ มีแผ่นเป็นแผ่นเป้าแล้วก็แผ่นเป็นเป้าคนนะคะ เราวันนี้เลือกใช้แบบแผ่นเป้ามานะคะ ความรู้สึกที่ยิงกล็อกเจ็ดนะคะ กล็อกเจ็ดก็ดีดไม่แรงค่ะ แล้วก็ไม่ปวดแขน ใช่ ปกติเรายิงกล็อกอยู่แล้วก็เลยชินแล้วค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะยิงปืนนะคะ ติดต่อไปได้ที่สนามนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ <laughs> ทิ้งที่ติดต่อแล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ